เอาถ่ายผมก็มาถามน้อง
อ่าถ่ายรูป อ่าถามว่าอะไรครับคุณมีสิทธิ์อะไร
ผมถามน้องว่าน้องครับทำไมถึงไม่ไปโรงเรียน
คุณแสดงบัตรหรือเปล่า
ผมไม่ได้บอกผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมแค่เดินมาถามน้องว่า
ไม่ต้องมาหาเรื่องเรื่องไม่ต้องมาหาเรื่อง
แล้วคุณมาถ่ายรูปอะไร
เอาแล้วไม่เป็นไรรอเจ้า
เรื่องไอ้นี่ค่ะ
คุณจะมาถ่ายเรื่องอะไรไหนไหนคุณบอกผมคุณมาถ่ายเรื่องอะไร
หน้าที่มา รอเจ้าหน้าที่มา รอเจ้าหน้าที่มาแค่นั้น
คุณมาถึงคุณควักกล้องเข้ามาถ่ายในร้านคุณเป็นใครคุณมีหมายศาลมาหรือเปล่าคุณมีหมายมาหรือเปล่า
ผมถามว่านะ ต้องจำเป็นต้องหมายด้วยเหรอ
คุณต้องมีตำรวจมาด้วยก่อนที่คุณจะเข้ามาตรวจร้านนะคุณ
ผมไม่ได้มาจับอะไรคุณนี่
อ้าวแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายในร้านผมคุณบุกรุกนะครับ
ผมจับอะไรคุณ อ๋อผมได้บุกรุกก็ร้านคุณเป็นสถานที่สาธารณะให้ลูกค้าเข้าได้
สถานที่สาธารณะก็ร้านของผมอ่ะก็เมื่อกี้คุณก็บอกว่าร้านของผม
ผมก็เข้ามา อ้าวผมก็เข้าถามผมก็ถามเด็กทำไมล่ะครับผมถามน้องครับ
ผม แล้วคุณควักกล้องเขาออกมาถ่ายคุณมีสิทธิ์อะไร
คุณเปิดร้านเนี่ย คุณมีสิทธิ์ยังไงให้นักเรียนเข้ามาในเวลาที่มันไม่ถูกต้อง
ผมเป็นพ่อแม่เขาหรือเปล่า
ผมถามว่า คุณไม่ได้เป็นพ่อแม่แต่คุณเป็นเจ้าของร้านถูกไหมครับ
ผมบังคับเขาได้หรือเปล่าผมไล่เขาแล้ว
เอางี้รอปลัดมานายผมกำลังมานายผมกำลังให้ผมมาดูเข้าใจป่ะจบไหมครับ
คุณ ก็โทร
ไม่ไม่ใช่มันมีปัญหาไง
อ่ามีปัญหา
มันมีปัญหาเรื่อง
มีปัญหาเรื่องคลิป
เรื่องนี่เรื่องคลิป
เรื่องคลิปที่ไปถ่ายเด็กมาแล้วมาพานหาเรื่องที่
ใช่แล้วคือ
เออเมื่อกี้
ร้าน
แล้ว
ผู้หญิงก็พูดอยู่
แล้วคือกัสอะเป็นตัวตัว
เมื่อกี้ผู้หญิงก็พูดอยู่
ว่าไปด่า
ตั้งตัวตี
เออ
อะไรกันเออ
ไงเข้าใจปะ
ใช่
ผู้หญิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปในยูไลฟ์
เป็นคนพูดอยู่เมื่อกี้เออ เมื่อกี้ผู้หญิงเป็นคน
ทำไม
แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะลงไป
พูดเองเลย เนี่ยผู้หญิง
โยศ
ที่ส
มาถามเมื่อกี้ผู้หญิง
โยศพูด
คบ
เป็นคนจุดประกาย
ว่าอะไรโยศพูดว่า
ครับ
แล้วผมลงไปในส
อะไร
เอาลง
คบว่าคุณน่ะคุกคามสิทธิผู้บริโภค
โยศพูดว่าอะไร
อ๋อเหรอครับผมคุกคามเหรอคุณปล่อยเด็กนักเรียนเข้าไปคุณปล่อยเด็กน้องมา
แล้ว
คุณคุณคุณ
นี่น้องน้องมานี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเนี้ย
คุณจะ
ไอ
ไม่ไอ
เจาะจง
เรื่องนี้ไม่
เนี้ยไม่ใช่เรื่องเด็ก
อะไร
เกี่ยวอัน
ถ่ายถ่ายเด็ก
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเด็กนักเรียน
นี้มันไม่ใช่ประเด็น
ถ่ายเด็กของคุณ
แล้วเมื่อกี้
อันนี้มันไม่ใช่
คุณเจาะเจาะจง
มันไม่ใช่แล้ว
ประเด็น
อะไร
อันนี้คุณไม่ใช่ประเด็นแล้ว
ถ่ายเด็กของคุณดิครับ
มันไม่ใช่เรื่องเด็กนักเรียนแล้วอันนี้
คุณเป็นเจ้าของคลิปอะไรที่คุณมี
ไม่เกี่ยวกัน
มันไม่ใช่เรื่องเด็กนักเรียน
ชะงักติดหลังอยู่
ไม่เกี่ยว
อารมณ์ล้วนๆมาถึงเนี่ยไม่ใช่
คุณไม่มีสิทธิ์มาเข้าในร้านผมอยู่แล้ว
ไม่มีสิทธิ์ยังไงอ่ะร้านคุณให้ลูกค้าเข้าได้ไหมครับ
หรอก เรียกผู้หญิงมาถามเมื่อกี้ผู้หญิงพูดอะไรไปมั่ง
อ่าแล้วคุณเป็นลูกค้าหรือเปล่าคุณมาในนามลูกค้าหรือเปล่า
ผมก็มาผมก็
ทำไมโยศมัน
คุณ
มาถาม
พูดอะไรแบงค์
มาในนามลูกค้าหรือเปล่า
โยศมันพูดว่าอะไร
มันเดินมาถามอีกัสอะไปด่าใครไว้มั่งไปด่าอะไรใคร
คุณคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณแสดงบัตรหรือเปล่า
ถ่ายถ่าย
ไว้อีก
เออมัน
ถ่ายถ่าย
คุณเป็น
ไม่แล้ว
ถาม
เจ้าหน้าที่คุณแสดงบัตร
มันไม่ลงมา
มัน
หรือเปล่า
ล่ะโยศ
ไม่ใช่
ก่อนคุณ
อ่ะมันไม่ลง
มันไม่ใช่เรื่องเด็กนักเรียน
ผมไม่ได้แสดง
มา
แล้ว
อย่าทำอย่าง
ตนเจ้าที่
เนี่ย
นี้
ผมเดินก็มา
เออ
คุณ
ถามว่าน้อง
แค่คุณทำอย่างนี้คุณก็ผิดแล้ว
อ๋อเหรอครับโอเคไม่เป็นไร
เออ
เพราะอะไรคุณทำหน้าที่ของคุณคืออะไรคุณมีชะงักติดหลังอยู่หรือเปล่า
คุณรักเรื่องอะไรครับ
แล้วคุณไปทำผิดอะไรไว้
ผิดอะไรอ่ะคุณพูดมาคุณพูดมาผมทำผิดอะไร
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรแต่คุณหมั่นไส้อะไรส่วนตัวหรือเปล่า
อ๋อไม่มีหรอกครับ
เออคุณมี
นี่นะกัสเป็นคนในนี่
คุณพูดอย่างนี้ คุณพูด
ผมอะ
นะ
อย่างนี้เดี๋ยวผมหาหมิ่นประมาทนะ
ไม่ไม่หมิ่น
ผมก็แจ้งบุกรุก
ผมหาไม่
ประมาทหรอก
ได้
คุณทำผิด
คุณได้เอาสิ
อะดิ
อ๋อคุณไม่ได้บุกรุกหรอครับผมก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามา
เอาแล้วแต่
ลูกค้าอะไรคุณเป็นลูกค้าคุณต้องไปหาผม
ผมมาแสดงตัวเหรอ นายผมปลัดอำเภอปลัดชวัฒน์ปล่อยสั่งให้
คุณ
หนู
ผมมาดูมีคนร้องเรียนไป
คุณ
ร้องเรียนอะไร
ว่ามีเด็กนักเรียนเข้ามาในร้าน
ไหนครับคนร้องเรียนผมขอดูคนร้องเรียน
คุณไม่ต้องดูหรอกถ้าเขาจะเรียกร้องเรียนหรอครับ
อ้าวคนร้องเรียนเขา
เอางี้ คุณทำ
มันต้องมี
ต้องมีเจ้า
ถูกไหม
หมายมา
ตัวที่โทรไปร้องเรียนครับ
คุณทำถูกไหมอันนี้เวลาสิบเอ็ดโมงคุณปล่อยเด็กนักเรียนโรงเรียนอะไรเข้ามาสิงห์สมุทรหนูเรียนโรงเรียนอะไรลูก
มัน มันมันไม่มัน ผมผมให้พาไปดูป่ะ
หนูเรียนโรงเรียนอะไร
มันมี
ไอ้นี่อะไรนี่น้องน้องชาย
เรื่อง น้องผม
อ๋อไม่ไม่ครับน้องโรงเรียนอะไรลูก
ค่ะ
เรียนเทคนิคไอ้เรียนเกษตรครับเป็นเป็นนักศึกษา
เกษตร เมื่อกี้เด็กโรงเรียนอะไรครับ
เป็นอ้าวผมจะรู้ได้เขาใส่ชุดอยู่บ้านมา
คุณมีละคุณมีอะไรไหมคุณมี
เขาใส่เขาใส่ชุดอยู่บ้านมา
คุณบอกว่าคุณเปิดถูกต้อง นะผมถามว่าคุณปล่อยเด็กนักเรียนเข้ามาที่คุณถูกไหม
อ้าวแล้วถ้าผมไล่เขาไปแล้วเขาไม่ไปผมได้ทำไง
อ๋อตรงนั้นมันคือเหตุผลของคุณคุณก็ชี้แจง
อ้าวก็นี่ก็เหตุผลของผมไง
คุณก็ชี้แจงกับนายผมแค่นั้นว่าคุณทำไมถึงไม่ทำไมถึงปล่อยเด็กเข้ามา
อ้าว แล้วผมจะให้ทำยังไง
ในเมื่อคุณไม่รู้ระเบียบเหรอ
ผมต้อง แล้วเขาเขาไม่ออกไปผมต้องกระทืบเขาเหรอ
คุณรู้ระเบียบไหมครับผมถามว่าคุณรู้ระเบียบกันไหม
อ้าวผมก็ต้องรู้ระเบียบทำไมผมจะ
ทำไมจะไม่รู้เป็นเจ้าของ
รู้ระเบียบทำไม
ไม่รู้
ร้าน
ถึงปล่อยเด็กเข้ามา
เอ้า
อ้าวเนี่ยคุณบอกอย่าเพิ่งนะ
ก็เขาไม่ไปไม่ได้เปิดเครื่องให้เขาเล่น
เขาเป็น
อย่าเพิ่ง
นี่
อะไรคุณเป็นเจ้าของร้านคุณจะพูดว่าเขาไม่ไปได้เหรอ
อย่าเพิ่ง อ้าวผมเป็นสถานที่สาธารณะคุณบอกผมเป็นสถานที่สาธารณะผมไล่เขาไม่ไปผมจะให้ผมทำยังไงผมต้องกระทืบเด็กแล้วออกไปเหรอครับ
คุณครับ อ่ะคุณพูดให้คุณพูดให้ทุกคนเข้าใจในความคิดของคุณคุณพูดให้ทุกคนเข้าใจในความคิดของคุณ
มันถูกหรือเปล่า มันไม่ได้มีความคิดอะไรหรอกครับผมถามว่าคุณมาในหน้าที่อะไรคุณบอกมาในนามลูกค้าแต่คุณเข้ามาบอกผมว่านักเรียนนั่งอยู่ในร้านคุณมีสิทธิ์อะไรมาตรวจสอบ
ผมเดินมาถามน้องว่าน้องครับ
อ้าวแล้วคุณมาตรวจสอบเรื่องอะไรคุณมีหมายมาหรือเปล่าคุณมีหน้าที่มาหรือเปล่า
ทำไมจะเป็นหมายด้วยเหรอ ผมไปค้นร้านคุณไหมผมก็ไม่ได้ค้นร้านคุณผมถือกล้องโทรศัพท์เดินเข้ามาถามเด็กว่าน้องครับน้องเรียนโรงเรียนอะไรทำไมถึงมานี่ทำไมถึงไม่ไปโรงเรียนแล้วคุณเป็นเจ้าของร้านผมถามคุณว่าทำไมคุณถึงปล่อยเด็กเข้ามา
อ้าวแล้วคุณ คุณ คุณมี คุณ คุณคุณมา
ผมพูดถูกไหม
คุณบอกว่าคุณมาในนามลูกค้าเข้ามาแต่คุณบอกว่าคุณมาถามลูกค้าว่ามีสิทธิ์อะไร
แล้วผมเป็นลูกค้าผมมาถามลูกค้าไม่ได้เหรอ
นี่ไงแล้วคุณอ้าวแล้วคุณเป็นลูกค้ามาถามลูกค้าทำไมคุณรู้จักเขาเหรอ
ผมไม่มีสิทธิ์ถามเหรออ้าวผมไม่มีสิทธิ์ถามเหรอผมถามว่า
คุณรู้จักเขาเหรอ
ผมจะรู้จักหรือไม่รู้จักผมแล้วคุณรู้จักไหม
อ้าว
พี่แค่นี้ก็แย่แล้วนะพี่อ่ะแค่นี้ก็แย่
ผมผมเออตัวพี่เองอะพี่
คุณรู้จักไหม
แล้วพี่อย่ามาทำเรื่องสร้างขึ้นมาอีก
ตัวพี่เองอะพี่อย่าทำเรื่องให้มันเป็นฉาวขึ้นมาเลยผมบอกตรง
เหรอ
แค่นี้ก็แย่
ผมถามว่าคุณรู้จัก
เรื่อง
แล้วพี่
ไหม
เรื่องของคุณน่ะคุณมีชะงักติดหลัง
ไม่ต้องมาโมโหนะ
เรื่องอะไรคุณ
ของคุณอยู่
ไม่ต้องพูดไม่ต้อง
พูดมา
ผมไม่พูดอยู่แล้วมันเป็นสิทธิ์ของคุณมันเป็นสิทธิ์ของผมผมจะพูดอะไรก็ได้
พูดเออ ไม่ต้องมาหาเรื่องไม่ต้องมาหาเรื่องนะ
คุณไม่ต้องมาหาเรื่องคุณอย่าทำอะไรที่มันไร้สาระเพื่อทำร้ายตัวเองผมบอกให้
เหรอ
เออ
คุณ
ผมทำร้าย
เรื่อง
น่ะ
คุณเหรอคุณเนี่ยเป็นสถานบริการคุณให้เด็กนักเรียนเข้ามามอมเมาอยู่ในร้านคุณเนี่ย
แล้ว ไอ้แบงค์ แล้วโยศมาทำอะไรโยศอะมาทำไม
ผมถามหน่อยว่านี่
ทำไม
ผมอ่ะ
คุณทำถูกเหรอ
ให้เรียกกูมาทำไมเรียกอีกัสมาทำไมกูออกมามึงขึ้นไปทำไม
คุณคุณน่ะผมพูดเลยนะคุณไปเอานายของคุณมาคุยผมไม่
มึงขึ้นไปทำไม
กำลังมา
ต้องการคุยกับคุณ
เหี้ย
คุณไปเอาตัวเด็กมาจบ
คุณไม่ได้เกี่ยวอะไรผมบอกให้เลย
มึงมันไปไหนอะก็
เอาตัวเด็กมา
คุณบอกว่าคุณไม่ได้มาหน้าที่มาในหน้าที่แต่คุณเข้ามาทำ
แล้วมีไปมีสิทธิ์อะไรมาสั่งมีสิทธิ์อะไร
ถึงอ่ะลงมาถึงมาถามพี่
อะไร
เออ
กัสไปด่าอะไรใครไว้นักหนาเออ
อ๋อเราไม่รู้
เออ
ไปด่าอะไรใครไว้
คุณคุยกับใครผมไม่รู้
เหรอ
อันนี้อันนี้ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวเรื่องร้านเกมผมว่าอารมณ์ล้วนๆ
คุณน่ะมาในเรื่องส่วนตัวผมบอก
ใช
ผมว่ามา
ให้เลย
่
ส่วนตัวผมพูดจริงๆ
คุณมาในเรื่องส่วนตัว
มาหาเรื่อง
คุณพูดให้ถูกนะ
คุณไม่ต้องคุยกับผมเดี๋ยว
ไงหาเรื่องไง
คุณพูดให้ถูก
ผมจะปิดร้านผมจบ
คุณพูดให้ถูก
เดินลงมาถึงผมเชิญ
คุณพูดให้ถูกอย่าโกหาผม
พี่กัสไปด่าอะไร
ครับผมเชิญ
หมิ่นประมาทนะ
ใครไว้
เลิกครับผมเชิญออกผมจะปิดร้านมีอะไรไหมครับ
เออ
ไม่ต้องปิดเดี๋ยวรอนายผมก่อน
ผมไม่ต้องผมร้านของผม
ไม่หรอก
สิทธิ์ของผมบ้านของผมผมเชิญคุณออกครับผมจะปิดร้านจบไหมครับผมจะปิดร้าน